พี่น้องมาเบิ่งบ่วงหลังนี่ โอ้ หมุนอุ้ยปุ้ยเลยพี่น้องอยู่บ่นี่ โอ้ยบ่บอกบ่อยู่ บ่อยู่ พี่น้องหลังนี่เบิ่งครับพี่น้อง ลมอยู่พี่น้องเฮ้ยลมหมุนอุ้ยปุ้ยอยู่เลย เออหลังนี้ก็มีห้อยลั่นพี่น้องนี่ เชียงใดนี่ฮะ เฮ้ยหลุดไปเลย เอา เอาพี่น้อง นี่บ่วงหลุดนี่ไปเลยไหมพี่น้อง เอ้ย คุณนะครับ มันเข้าไปในหูเนี่ยพี่น้อง เออ อึ๊บ อู้ หลังนี้มีอาการพี่น้องคุณนะครับ คุณนะครับ เอาขยะเก็บครับผม หลังนี้ ที่ไข่มี ลันพี่น้อง แต่อยู่บ่แค่นั้นแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ โหโอ้โหที่สองมาแล้วครับพี่น้อง จัด ครับผมมานครับ ที่กลับลันพี่น้อง อู้ลันเดี๋ยวบ่ติดแล้วพี่น้อง บอกก็หลุดไปแล้วนี่ อู้ลมพี่น้อง อู้หลุด โอ้ย โอ้โหพี่น้อง ขาด โอ้โหนี่บ่วงขาดเลยพี่น้องคุณนะครับ นี่หักเลย บ่วง สวัสดีครับพี่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมกับพบกับช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นเช่นเคยพี่น้อง กะสำหรับแรงนี่กะ พาพี่น้องนะมาใส่บ่วงครับพี่น้อง เพราะว่ามื้อเช้านี่ใส่ ดักหนูไปแต่เมื่อวานนี่แต่ว่าบ่ได้กู้พี่น้องเลยกะจะมา ใส่บ่วงเสริมเข้าไปบ่วงเหล็กอีกหาลังพี่น้องเพราะว่าเบิ่งหลบไม้นี่ยังไม่มีคนมากวนพี่น้องแต่ว่าไปหาไปหาใส่ทั้งอื่นเนี่ยอู้มีทุกคนใส่บ่วงดักหนูพี่น้องเอ้ย ก็ไปลุ้นกันนะครับพี่น้องว่า ใส่บ่วงนี่จะกลับไอ้กลับนี่จะมานบ่เป็นการใส่ซ้ำ สองมือติดเลยพี่น้อง ไปครับผม ครับหมายเฮาที่ใส่ไปก็เป็น สระน้อยๆกลางทงนาเนอะพี่น้องที่เป็นเกี้ยวแล้วเรามาหันจะเป็นหน้าล่างที่พระท่านได้เกี้ยวพี่น้อง ก็ มันมีหวยหนูหลายก็เลยก็ว่าจะมาใส่ ไอ้กับเหล็กไว้เสริมไปนะพี่น้องเนาะแล้วก็รุ่นกันอีกมือนึงไปครับผม พี่น้องมาเบิ่งบ่วงหลังนี่ โอ้ หมุนอุ้ยปุ้ยเลยพี่น้องอยู่บ่นี่ โอ้ยบ่บอกบ่อยู่ บ่อยู่อีกแล้วเพิ่งนี่พี่น้อง อู้ คุณนะครับ อู้บ่อยู่พี่น้อง มื้อเช้านี่บ่ติด โอ้โหมาติดตอนแลงพี่น้อง โอ้ โอ้หมุนอุ้ยปุ้ยเลยคุณนะครับซื้อดักทางไว้อย่างนี้ โอ้โห คุณนะครับมันกัดออกไปแล้วพี่น้องเอ้ย หลุดได้ยังไงนี่คุณนะครับ โอ้โหหมุนอุยปุยเลย เออ ได้แท้ เอาเดี๋ยวใส่ไปก่อนพี่น้องอาจจะใส่วางกลับไปมึงหันพี่น้องไปครับผมครับพี่น้อง ใส่มึงนี่เลยพี่น้องเลย ทางมึงนี่เป็นเลยมึงนี่มึงหากินมันเลยใส่ไปนะพี่น้องเนาะเหยื่อกับปูเขา ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม พี่น้องลังนี่เบิ้งครับพี่น้อง ลมอยู่พี่น้องเฮ้ยลมมุนปุยอยู่เลย เออ อู้หลุดไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอาตอนเว้นคือ เออตอนเว้นมันคือ ติดดีพี่น้องมื้อเช้านี่บ่ติดเลยนี่ โอ้โหเด้งไปเลยสองหลังเลยพี่น้องเอ้ยหลุด แสดงว่าพี่โตไม่แต้มพี่น้องเดี๋ยวใส่กลับไปนี่ไปโพ้นหน่อยนี่จากอันพี่น้องนะครับหลังนี่กระลั่นเลยพี่น้องเอ้ย เอเล่กัน โบอยู่ ครับผม โอ้ สามหลังเลยแม่มื้อเช้าบ่ติดมาติดตอนแรงไหม เอาเอาใส่ไหมครับผม เหยื่อปูพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง จะใส่เป็นแบบปูเป็นไปเลยพี่น้องเด้นะครับเอายางรัดไปครับพี่น้อง เบิ่งว่าจะได้ผลบ่ครับผม นี่ฮะเป็นหูมันโกยออกมาพี่น้อง หญ้าเด้ มาครับ ก็เดี๋ยวเขาไปลุ้นกันตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะว่าจะมาหรือว่าหมานครับผม พี่น้องลังนี่ก็มีห้อยลั่นพี่น้องนี่ เชียงใดนี่ฮะ เฮ้ยหลุดไปเลย เอา เอาพี่น้อง นี่บ่วงหลุดนี่ไปเลยไหมพี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหลุดได้จังเลย แปลก นี่ครับ บ่วงหลุดไปเลยไหม เฮ้ย โอ้ ลากไปใส่นอกที่ไหนพี่น้อง พี่น้องกิโลคุณนะครับ มันเข้าไปในหูเนี่ยพี่น้อง เออ อึบ มันหลวดบ่ โอ้ยสงสัยมันลาก บ่วงเข้าไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะครับเห็นแต่เอเนี่ยพ่อท่อ พี วี ซี สีฟ้าๆเนี่ยพี่น้อง นี่ฮะ นี่ครับผมมันกัด โอ้โห โอ้โหโหดแท้ นี่เข้าไปในหูนี่มั้งนี่ โอ้เนี่ยฮะทะลุนี่ เออเอาอยู่แม่ ปาด มันลากบ่วงไปเลย นะครับ โอ้โหนะครับ นี่ได้ขวยงามๆ โอ้ เอาเดี๋ยวนุ่มจากปัดทิน หาไส้หมองไส้กันเด้อพี่น้องเด้อโอ้อดแล้วพี่น้องเข่าหูไปแล้ว ลากบ่วงไปเลย โอ้ถอดบีซีมันกัดขาดเลยพี่น้องคุณนะครับ โอ้โหโหดแท้วะ <laughs> ครับผมโอ้พี่น้องเอ้ย ไม้นี่ <laughs> โอ้โหดอีหลีพี่น้อง ไม้ยังไม่มีคนมาใส่พี่น้องเป็นน้าล่าง แล้วก็ขอบสระหน่อยนี่ก็ขอบสระหน่อยหมหัวมุมนี่ก็ อู้ปลาแหลกเอเล่อยู่เบื้องหลุดไปพี่น้องก็เสียดาย นี่แล้วล่าสุดอยู่นี่พี่น้อง นี่ปลาอีกเขาล่างนี่ ดูดิ กัดเอตรงท่อ พี วี ซี ที่นมจากเราทินต่อไว้เนี่ยทั้งรถทั้งท่อ พี วี ซี เอาคาไปกัดอยู่ในหูเลยไหม หลุดไปพี่น้องอู้เสียดายเสียดาย สุดยอดเลย เอา แล้วก็มีอาการอีกประมาณสองสามหลังพี่น้อง อู้หนูแลนกลางวันพี่น้อง อู้หลุดหลุดหลุด เสียดายเสียดายเดี๋ยวไปลุ้นกันตอนเช้าพี่น้อง มันหมายไหม แต่ว่าเบิ้งไอ้ที่ใส่ไปก่อนเช้า ตะแป้งกันเออนี่นี่เดี๋ยวนะใส่อยู่อ่ะครับผมเดี๋ยวก็ เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกัน คุณเนาะพี่น้องเนาะตอนเช้า นี่ฮะใส่ไปอยู่ไป ยังไม่มีอาการครับผม ไปครับ สวัสดีครับพี่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ไปพี่น้องพาพี่น้องไป จามบ่วงดักหนูพี่น้อง จะมานว่าสำหรับเช้านี้พี่น้อง <laughs> ไปครับ ไปครับพี่น้อง ไม้นี่สำหรับ วันที่สองสำหรับไม้นี่ของเขาเนี่ยพี่น้องเนาะ ชิมานแล้วพวกมาเนี่ยพี่น้อง <laughs> ยามตอนเช้าเราไม่ค่อย มีอาการแต่ตอนเว้นเลย มีอาการดีอะไรครับพี่น้องเนี่ยหนูออกวันบ่ ไปลุ้นกันพี่น้องอู้หลังแรกเขาก็ อยู่คือเก่าพี่น้องเลยอ่ะเก็บครับผม ไปครับพี่น้อง <laughs> ยังมาสองสังลังยังเงียบเลยพี่น้องเลย นี่ครับเมื่อวานนี่ แหลกอุ้ยปุ้ยเลยพี่น้องมึงนี่ค่อย ติดบวงด้วยว่ามันหลุดไปพี่น้องอ่ะ นี่ใส่กับเหล็กไว้พี่น้องเออ โอ้มีหอยลันนี่พี่น้อง ลันแต่โบอยู่พี่น้อง โอ้ยเกิดอะไรขึ้น นะครับลันแต่โบอยู่ครับพี่น้องเอ้ยใส่เยียปูไว้ อ่ะ เก็บครับผมครับผมยามต่อครับ เฮ้ย อู้อู้ หลังนี้มีอาการพี่น้องนะครับ นะครับ เอาขยะเก็บครับผม มาแล้วพี่น้องไอ้แต้มแรก เอา โอ้ มองที่หวังว่าจะได้ก็บ่ได้พี่น้องบ่ได้มองที่บ่ได้พี่น้อง ใส่เมื่อวานนี่ยังเงียบเลยพี่น้องก็เลยใส่ทิมไว้พี่น้องเอาจนได้พี่น้องเอ้ย เอา มันๆครับผม เอา มันครับไปครับผม มาครับพี่น้อง แต้มแรกสำหรับเช้านี้หนึ่งสองสามมันมันครับ เก็บครับผม ยอดครับ ไปครับพี่น้อง เบิ้งมังนี่ <laughs> มังนี่ใส่กับเหล็กไว้พี่น้อง ตอนแรกก็ใส่บวงไว้พี่น้องมันลั่น ก็เลยมาใส่กับเบิ้ง โพ้นนิดหน่อยนี่พี่น้อง ฮะ ที่กับลั่นพี่น้อง ฮะ อู้ลั่นเดี๋ยวบ่ติดแล้วพี่น้อง โอ้เกิดอะไรขึ้น สองหลังนี่พี่น้องใส่กับเหล็กไป ลั่นเดี๋ยวบ่ติดครับผมอ่ะ โอ้เสียดายครับผมเก็บครับ ครับพี่น้อง หลังนี้ ที่ไข่มี ลั่นพี่น้อง แต่อยู่บ่แค่นั้นแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้โอ้ อยู่พี่น้องเก็บครับผม โอ้บอกแข็งไงพี่น้อง บอกแข็งพี่น้อง โอ้โหมันมานครับพี่น้องพี่ โอ้สองที่สองมาแล้วครับพี่น้อง จัด ครับผม มานครับ แต้มที่สองครับผมมันมานครับผม โอ้เสียงงานเพิ่นเพิ่นได้แล้วเลยพี่น้องนี่ สองมือแล้วที่มันเปิดเพลงเสียงดังนี่พี่น้อง <laughs> หนึ่งสองสามมันมานครับ ยอดครับผม ครับพี่น้อง เบิ่งหลังนี่เมื่อวานนี่ก็ลั่นพี่น้อง มื้อนี้ก็มีห้อยลั่นอยู่พี่น้อง จะบอกว่าบ่อยู่อีกอะ อู้ แม่น อู้ลั่นบ่อยู่คือกันพี่น้องโอ้โหสองมือติดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้มึงนี่ ลั่นสองมือติดบ่อยู่ครับพี่น้องอ่ะเก็บครับผม ครับพี่น้อง อู้หลังนี่ ก็มีห้อยลั่นพี่น้อง อยู่บ่อู้ จะบอกบ่อยู่อีกอะ อู้ลั่นแต่บ่อยู่กันพี่น้องเอ้ย โอ้อะไรเนี่ย มันป้าเขาน้าลกล่างพี่น้องนี่ บ่อยู่แม่พี่น้อง เอาเบื้องหลังนี่ดิสินี่ใส่ไปสองหลัง โอ้หลังนี่ก็หลังนี้บ่ลั่นเลย ลั่นหลังเดียวครับพี่น้องอ่ะเก็บครับผม ครับพี่น้อง ไปเบิ่งไหนนะเขาล่างครับพี่น้องเอ้ย โอ้ต้องพูดเพิ่นก็มีงานจัดกันพี่น้อง รู้ว่ามีงานวัดมีงานอย่างพี่น้องเอ้ย นะครับโอ้นกนกนกนะ มันหาตอมเลยพี่น้องเอ้ย เป็นไดโน่ที่นี่ แมลงวันนี่ก็ดุอะไรอย่างนี้ โอ้ย อยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย เอ้า อันนี้คือยุงสิพี่น้องนี่ โอ้มันเอาอันนี้ไปกินเสยพี่น้องเอ้ย อืมบลัน มันเอาเหยื่อไปกินเสยพี่น้อง โอ้โหเสียดาย <laughs> เออกลับบ่ดีมั้งนี่พี่น้องนี่ อันนี้ก็อยู่คือเก่าพี่น้อง โอ้โห หากินยากบ่บุงนี่ บางทีมันกัดบวงนมจากหลับพระทินขาดเลยพี่น้อง บ้า บ่เอาเลยไหมไอ้นี่เฮ้ย โอ้ ยังอยู่คือเก่าพี่น้อง โอ้ โอ้ยังอยู่คือเก่าพี่น้อง นี่ยังอยู่คือเก่า นี่ฮะหม่องที่มันกัดบวงนมจากหลับพระทินขาด กัดท่อ พี วี ซี ยังเห็นอยู่เลยพี่น้องนี่ โอ้โหโหดมึงนี่ไม้นี่ โอ้เอาบ่ได้เลยแม่พี่น้อง หนึ่งสองสามจุดบ่เอาเลยแม่ โอ้ยหนูมันระแวง หวังว่าจะได้จากแต้มสองแต้มก็บ่ได้ดอกมึงนี่ นะครับ อืม ยังอยู่คือเก่าพี่น้องอ่ะ นี่อย่างนี้ เอ้า หลังนี้เป็นยังไง โอ้โหบ่อยู่พี่น้องอ่ะ ญาติเก็บครับผม <laughs> ใส่หมายใหญ่เลย เดี๋ยวไปเบิ่งฟังตรงข้ามพี่น้องจะเป็นไง เราขอเก็บตรงนี้ก่อนครับผมเบิ่งจุดสุดท้ายกันพี่น้องเมื่อกี้หลังแล้วครับผม ยังอยู่คือเก่าพี่น้อง <laughs> โอ้โหหมายนี่ โอ้ปีที่แล้วนี่ได้อยู่ได้พี่น้องอยู่นี่ ปีนี้คือเงียบแต่พี่น้อง นะฮะอยู่คือเก่าครับผม นี่ อู้บอกมาเลยพี่น้องนะครับหูครับพี่น้อง อู้นี่หลุดไปซื้อพี่น้องเอ้ยเนี่ย เออ บ่ติดเลย สองหลังสุดท้ายฮะ เฮ้ยอันนี้อู้ บอกก็หลุดไปแล้วนี่ อู้ลมพี่น้อง อู้หลุด โอ้ย โอ้โหพี่น้อง ขาด โอ้โหนี่บ่วงขาดเลยพี่น้องคุณนะครับ นี่หักเลย บ่วงหักเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห ทั้งบ่วงขาดบ่วงหัก โอ้เนี่ยครับพี่น้อง อู้สงสัยตัวใหญ่คักพี่น้องนี่ โอ้โหไหนจะหูนี่แหละพี่น้องนี่ โอ้โหลม โอ้เสียดายเด้ อืม อู้หลังนี่ก็ลั่น โอ้โหสองหลังสุดท้ายนี่โหดเลยพี่น้องนะครับ ลั่นครับพี่น้อง อู้ ถึงกับบ่วงขาด โอ้โหสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เสียดายครับ หักก็หักปุ่นนะครับหักเลย โอ้โห เป็นไดโน่นี่ เอาหูไดโน่ที่นี่ โอ้ โหดคักพี่น้อง ไม้นี่ อืออ่ะ ขออนุญาตเก็บครับผมโอ้โหเสียดายเสียดายครับผม นี่ครับ สำหรับมื้อนี้ผลงานมื้อนี้สองแต้มครับผม มันมันครับ ไปพี่น้อง <laughs> เรียบร้อยแล้วพี่น้องสำหรับภารกิจมื้อนี้ ใส่บ่วงเสร็จเรียบร้อยก็ได้มาสองแต้มแล้วพี่น้องเนาะสำหรับเช้านี้ โอเคมันมันครับผม ยอดครับ นี่ครับ โอ้ย ประมาณครับ ครับผมพี่น้อง สำหรับ มื้อนี้เป็นการซ้ำไม้วันที่สองนะพี่น้องเนาะก็ถือว่าได้แต้มอยู่พี่น้องได้ไปสองแต้มเมื่อวานได้ไปแต้มหนึ่งพี่น้องแต่ก็มีบ่วงที่ขาดแล้วก็บ่วงที่ลั่นอยู่พี่น้องไม้นี่ถือว่า น่าสนใจพี่น้อง ต้องมีรอบที่สามแน่นอนพี่น้องต้องมาแก้มือแน่นอนพี่น้องเฮ้ย เพราะหนูตัวฉลาดเหลือเกินโอ้เสียดายบ่วงขาดเมื่อวานนี่ก็ขาด โดน แมลงวันนี่มาเบิ้งเนี่ยพี่น้องหนูยังสงสัยพี่น้องหนูมันออกตอนวันบ่พี่น้องเพราะว่า มีรันอยู่มันสามสี่หลังพี่น้องเมื่อวานนี่อย่างที่เห็นในตอนที่มาใส่กับเหล็กพี่น้องตอนแรกพี่น้องมาใส่เสริมไม่ โอ้แล้วก็ที่สำคัญเลยที่มันกัดนี่ฮะ กัด ไอ้ตรงเนี่ยท่อ พี วี ซี ที่หนุ่มศักดิ์จากรับพัฒนีใส่ไว้เนี่ยพี่น้อง ขาดไปเลยพี่น้องเลยโอ้โหดคัก เมื่อกี้ก็ ไอ้บ่วงก็หักแล้วก็ ลวดขาดอีกถือว่าต้องใส่ไงแน่นอนพี่น้องเอ้ยเราต้องกลับมาแก้มือแน่นอน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นนะครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกราบลาพี่น้องครับผมไปเบิ่งว่าคลิปหน้าหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นพาพี่น้องหาอยู่หากินทางใดก็รอติดตามรับชมครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกราบลาแล้วครับ สวัสดีครับมันมานครับ ไปครับ